ต้องได้มีพิธีกิจกรรม กิจกรรมก็คือ ให้มารวมกัน กราบไหว้ สวดมนต์ไหว้พระ ได้ปฏิบัติธรรม คือทำบุญ ได้ทำทาน ได้ทำบุญ ที่พระพุทธเจ้า ทรงเตือนญาติโยมหน้าที่ของญาติของโยมทานศีล ภาวนา มาตีคำว่าภาวนานี่แหละให้เป็นการทำบุญ ปกติคนเราส่วนมากก็ไปอะไรไปวัด ไปทำบุญ นั่น เข้าใจว่าให้ทานเป็นบุญ ให้ทานนั่นเป็นอามิสบูชา ทำบุญก็คือปฏิบัติบูชา นั้นมีความสุขเพราะการทำบุญ ทำทานมีความสุขกาย แต่ใจไม่มีความสุข เพราะใจไม่สงบ ถ้าได้ทำบุญทำให้ใจสงบก็มีความสุข ใจคนเราไม่มีความสุขเพราะความปรุงความแต่ง ไปตามสัญญาอารมณ์ คิดดู ทุกคนที่มีสติ ให้รู้เท่าการปรุงแต่งของตนเอง นับแต่วันตื่นขึ้นมาเราทำอะไรบ้าง นั่น ยุ่งไหมล่ะ โดยเฉพาะหน้าที่ของญาติของโยม ไม่ปรุงไม่แต่งไม่คิดไม่ แสวงหาก็ไม่ได้ ต้องปรุงต้องแต่ง คิดแล้วก็ปรุงแต่งแล้วก็ไปทำอีกลงมือก็ทำอีกคิดอยู่เฉยๆอย่างคิดอยากได้โน่นอยากได้นี่ถ้าเราไม่ทำจะได้อะไร คิดหิวข้าว เราไม่รับประทาน เราก็ไม่ยิ้ม ความดำริ พระพุทธเจ้าก็ให้ดำริพระสงฆ์ก็ดำริ ดำริออกจากโลก สำหรับหน้าที่ของพระสงฆ์ หน้าที่ของญาติของโยมก็สัมมาอาชีวะดำริในทางที่ชอบ นะ ดำริให้ผิดศีลผิดธรรมก็มีดำริให้ถูกศีลถูกธรรมก็มี ในข้อศีลนั่นแหละ คิดดู ถ้าคิด ไปเบียดเบียนเขาไปฆ่าเขา คิดอยู่ยังไม่ลงมือ ผิดธรรมแต่ไม่ผิดศีล นะ คิดอยู่ว่าจะไปอยากได้ของเขาขโมยของเขา ยังไม่ไปขโมย ก็ยังไม่ผิดศีลแต่ผิดธรรม ทำให้ใจของเราไม่สบาย นี่ คิดอยากฆ่าเขา นั่นก็ไม่สบายเหมือนกัน เพราะมีอคติทางใจ คิดว่าเขาจะมาฆ่าเรามันเป็นยังไง เขามาเอาของเราเป็นยังไง กาเมสุมิจฉาจาระ ข้อที่สามก็เหมือนกัน จิตใจของคนอื่น เขาก็เหมือนเราเราก็รักเราก็หวงเราก็ยึดถือ ลูกของเขา ให้มาเหยียบย่ำหัวใจกันไม่ได้ โกหกพกลม ก็เหมือนกัน กำลังคิดอยู่ว่าผิดไปทำลงไปอีกผิดศีล นะ เรื่องดองของมึนเมานี่ห้าข้อ พระพุทธเจ้าให้อดให้ทนให้เพียรให้พยายามอดเอาทำเอา เมื่อเวลาอดได้แล้วข้อหนึ่งอดได้ข้อสองอดได้ข้อสามอดได้ข้อสี่อดได้ข้อห้าอดได้ เป็นนิสัยแล้วก็ได้สบาย ทีแรกคนไม่เคยอดก็หงุดหงิดมีปัญหา ถ้าอดได้แล้วก็สบาย นั่นแหละดำริชอบ เพียรชอบพยายามชอบตั้งใจไว้ชอบ เราก็ตั้งใจไว้ชอบไม่ทำชอบโดยเฉพาะ การไปทำทาน นี่มีแต่ค่านิยมมากคนไทยไปอยู่ที่ไหนก็นิยมแต่ทำทาน ขาดการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจึงได้ พาออกตนญาติโยม ให้ได้ทำจุดนี้ โดยเฉพาะมาอยู่ที่ต่างประเทศ พระภิกษุสงฆ์กิจวัตรข้อวัดก็ไม่มาก เพราะอากาศหนาว ไม่ได้ออกไปบิณฑบาตภายนอกโปรดภายนอก เพราะว่าคนต่างนี่ไม่นิยมกูว่าจะไปโปรดอะไร ไม่ได้บินเอาอะไรทีนี้ ก็เลยทำกิจวัตรส่วนนี้ให้สมบูรณ์แบบ ญาติโยมมาแล้วก็ ให้มาก่อนเวลานิดหน่อยแล้วก็มาทำพิธี ทำวัดเช้า พร้อมพระสงฆ์ เพื่อเป็นการได้เปิดโอกาสให้แนะได้นำ แนะก็บอกนำก็คือพาทำ พัฒนา รักษาจิต รักษาจิตก็คือได้ทำบุญนี่แหละ รักษาจิตของเราถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้จักวิธีรักษาจิตจะรักษายังไง หรือคำว่าภาวนามีความหมายยังไง หรือคำว่าทำบุญมีความหมายยังไง นี่จะไปอะไรล่ะ ไปทำทานแล้วก็กลับบ้านไปอะไรทำบุญได้บุญแล้วกลับบ้าน ได้ข้อปฏิบัติเลยไม่ได้ ได้ทำทานแล้วก็อยากให้ได้ทำบุญด้วยเพื่อ เราจะได้ปฏิบัติในทางถูกต้อง เมื่อเวลาเราอยู่ที่บ้าน มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็จะได้มีพิธีหลบหลีก อย่างทางโลกอย่างนี้แหละ เราไปไหนสถานที่ใดมี อันตรายเราก็รู้ว่าสิ่งของที่ทำอันตรายให้เราอยู่จุดใด เราก็รู้จักวิธีหลบหลีก ใจเหมือนกันนั่นแหละ เราปฏิบัติเอาไว้ทำเอาไว้รู้จักวิธีหลบหลีกความทุกข์เกิดขึ้นในใจ หลบความทุกข์เข้ามานั่งกำหนดรู้ นิดหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเสียเลย นานเข้าไปนานเข้าไปทำบ่อยๆก็เกิดความรู้ความเฉลียวฉลาดมีสติมีปัญญา รู้เท่าทันสุขมันเป็นยังไงทุกข์มันเป็นยังไง ถ้าเราไม่ทำเสียเลยได้ยินแต่ พระพูดได้ยินแต่พระพุทธเจ้าพูดได้ยินแต่ตำรับตำราได้เห็นแต่ตำรับตำรา ไม่ได้เห็นอยู่ในตัวของเรา นั่น มันไม่ถูกต้องพระพุทธเจ้าจึงได้บอก ได้เตือน ตนนั้นแลเป็นที่พึ่งของตน นั่น เราปฏิบัติเราก็เห็นด้วยการปฏิบัติเกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติ ไม่ใช่ธรรมะจะเกิดขึ้นด้วยการท่องบน เรามีความทุกข์ลองนั่งลองดูกำหนดดูลม ถ้าสติเราดีไม่ไปเป็นกังวลกับเรื่องที่ทำให้ทุกข์ เราเป็นยังไง เราก็ตัดความทุกข์ออกไปมันก็สบาย สัญชาตญาณของจิต อยากได้จุดนี้อยากดูจุดนี้อยากปฏิบัติจุดนี้ ดวงจิตที่ใสสะอาด แต่มันมีร่างกายมาทำให้จิตมัวเมาเศร้าหมอง เคยเทียบเคยพูดให้ฟังอยู่ จิตมีร่างกายกับไม่มีร่างกาย มันละเอียดแตกต่างกัน แต่ไม่มีร่างกาย ไม่มีโอกาสที่ได้แก้ไข นั่นคือจิตยังไม่เข้าปฏิสนธิ เพราะฉะนั้นกายกับใจอาศัยซึ่งกันและกัน มีแต่กายอย่างเดียว ถ้าไม่มีจิตก็เรียกว่าคนตาย มีแต่ใจคนเดียวไม่มีร่างกาย ก็แปลว่าผู้ยังไม่ได้มาเกิด นั่นก็เหมือนโลกกับธรรมอาศัยซึ่งกันและกันกายกับใจอาศัยซึ่งกันและกัน ผู้ถือโอกาส รู้จุดนี้แล้วก็ได้เน้นหนักภาคปฏิบัติ ไม่ละไม่ถอนไม่หลงไม่ลืม อาหารกายร่างกายได้มาที่หลังเราก็ดูแลอยู่ แต่ใจก็ไม่ลืม นี่ที่นี่ดูแต่ละคนแต่ละคนพากันลืมใจก็เพราะไม่ได้ปฏิบัติจุดนี้ เวลาเสียชีวิตแล้ว ใจของเราไม่ได้ทำอะไรก็ทุกข์ เพราะเห็นทุกอย่างแล้ว ตั้งใจว่าจะไปทำคุณงามความดีก็มัวเมาปรุงแต่งแต่สังขารร่างกายซึ่งไม่ใช่ของเรา นั่น ยังมี คำพูดพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่เสมอ เส้นผมบังภูเขา มัวเมาลุ่มหลงอยู่นั่นแหละ ดูแต่ละคนแต่ละคนหลงหรือไม่หลงก็ดูเอา มันมัวเมามันเพลิดมันเพลินมันทะเยอทะยานไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้เก็บไม่อยากให้ตาย แต่ผลสุดท้ายมันก็ไม่เหลือ พูดให้ฟัง ตำรับตำราในตำรับ ธรรมของพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกก็พูดอย่างนั้นแล้วก็มีพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาพูดเตือน บางคนก็ยังไม่ได้ยิน นั่น ทั้งที่เสียงดังๆยังไม่ยินได้ยินแต่หูแต่ไม่เข้าถึงใจก็แปลว่าไม่ได้ยิน ผู้ได้ยินแล้วเตือนจิตเตือนใจตัวเอง เราจะเสียเวลานะเกิดมาแล้วไม่รักษาจิตใจ มัวรักษาแต่ร่างกายซึ่งไม่ใช่ของเรา นี่ได้ยินได้ฟังผู้มีสติปัญญาก็จะได้ค่อย พยายามทำไปก็เคยบอกอยู่ว่า1 นาทีอย่างน้อยที่สุดวันหนึ่งอย่าหลงอย่าลืม การทำสมาธิภาวนา นี่นะการรักษาใจการแต่งจิตใจ นานเข้านานเข้าก็ชำนิชำนาญเข้าแล้วก็ เวลาเกิดความทุกข์ขึ้นมาคิดไปตรงไหนมีแต่ความทุกข์ครอบงำพอเข้าสมาธิมันก็หาย สัญชาตญาณของจิตมันเป็นอย่างนั้นนะ เข้าสมาธิหายนี่เวลาจวนตัวจะทิ้งเป็นอย่างนั้น หลวงปู่เคยเทียบอยู่เวลาจะทิ้งสังขารร่างกาย เรียกว่าเตรียมตัวก่อนตาย เราทำทุกวันเป็นการเตรียมตัวเอาไว้เตรียมใจเอาไว้ เวลามันจะไปจริงๆมันทุกข์ที่สุด คือ ที่ตายคือทุกข์ยากคือที่ตายแต่น้อ นะ ทุกข์ถึงกับถึงตายเหมือนนี้ เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดความทุกข์ขึ้นมาจิตได้ฝึกหัดแล้วก็รู้หลบ ที่สถานที่หลบ เข้ามาสมาธิแล้วก็ไปสบายไม่ยึดไม่ถือไม่หึงไม่หวงไม่ห่วงอะไร นั่นเคย พูดอยู่เสมอมาด้วยบุญอยู่ด้วยบุญกลับบ้านเก่าด้วยบุญ มาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปขาดทุนแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าทิ้ง อย่าทิ้งไปการไปงานต่างๆก็เหมือนกันบางคนก็ไปเหมือนกันไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่รู้หมู่ดูพวก ท่านพระทำอะไรท่านทำพิธีอะไร ก็เลยเคยยังไงก็ไปอย่างนั้น นั่นแปลว่าผู้ไม่ตื่นนะ พุทธะแปลว่าผู้รู้พุทธะแปลว่าผู้ตื่น ตื่นในการเดินทางตื่นในการไปเราไปได้หรือไปเสีย ทำอะไรทำลงไปทำได้หรือทำเสีย ถ้าไปได้ก็คือต้องมีผลได้รับ ที่จะไป ฝึกฝนอบรมดัดจริตนิสัยดัดจิตดัดใจ ไม่ใช่ของเล็กน้อยนะ ถ้าคิดเผินๆก็ของเล็กน้อยถ้าคิดละเอียดนู่นนะ จึงถือว่าเป็นของสำคัญ เพราะว่าเราจะไปทำเวลาใดที่นี่ ถ้าไม่ทำเวลามีชีวิตอยู่ เวลาเสียชีวิตแล้วก็ไปเสวยบาปเสวยบุญ คนไหนได้ทำคุณงามความดีก็สุคติคนใดไม่ได้ทำคุณงามความดีทุกขติ จะไปพึ่งอะไรทีนี่ไม่ได้ทำคุณงามความดีก็เตือนอยู่เสมอทุกที่สุดคือหาที่เกิด นั่นมันถูกกำนองจองจำนะใจมีร่างกายยังมันทุกข์ มันหนาวก็หาที่ไปผิงแดดผิงไฟ ถ้าใจเรา นั่น พึ่งอะไรอ่ะถ้าได้ทำคุณงามความดีไปสุขไม่ได้ทำคุณงามทุกข์เขามัดแล้ว กฎของกรรมมัดไว้ผูกไว้แล้ว นั่น <coughs> นี่แหละคนส่วนมากไปประมาทจุดนี้ เพราะนั้นพยายาม มาการมางานมาไกลอย่างนี้ก็พยายามรักษา สุขภาพ เนี่ย เรื่องเครื่องปากเรื่องท้องสำคัญ นะการเดินทาง ที่นี่เห็นแต่ของที่นี่ไม่คำนึงถึงสุขภาพตนเอง โดยเฉพาะของงานใหญ่ๆอย่างนี้นะ ถ้าผู้ไม่ระมัดระวังก็ ถูกของเสียของอะไรก็ทานเข้าไปก็โอ้ย ภาษาบ้านเราว่าท้องร่วงอย่างโน้นท้องร่วงอย่างนี้ โดยเฉพาะของสมัยทุกวันนี่มีแต่เอาแค่ไว้ ถ้าเกิดไฟดับเป็นยังไงเนี่ยของแค่ไว้ มันก็เสียสภาพธรรมชาติไปแล้ว เอาไปรับประทานอาหารก็เอาเสียแล้ว นี่ <coughs> เพราะฉะนั้น ในหลักธรรมหลักวินัยจึงมีเตือนไว้ <coughs> เตือนพระภิกษุสงฆ์ไว้ มัตตัญญุตา รู้จักประมาณ บังคับจิตใจเอาไว้เบรกเอาไว้ ไม่เบรกเอาไว้มันก็ผลเสียมีเยอะ บางคนก็เสียดายเนี่ย <laughs> ไม่คำนึงถึงว่ามันจะเสียอะไรหรือไม่เสียอะไร เห็นสิ่งเห็นของก็เสียดายนะ เพราะฉะนั้นให้รักษาสุขภาพจุดนี้เรามาไกล มีเหตุเป็นนู่นเป็นนี่มาก็ยุ่งอีกที่นี่ <coughs> ให้ระมัดระวัง พยายามยึดถือเอาไว้ ตอนเช้าก็ช่วงระยะเวลานี่แหละ มีทีมารวมกัน ได้ปฏิบัติตามพระเจ้าพระสงฆ์ไปอะไรล่ะไปกับใครล่ะ ไปตามหลวงพ่อไปตามพระสงฆ์ไปตามครูบาอาจารย์ แต่ไม่ทราบว่าวันหนึ่งท่านทำอะไร คำพูดก็ว่าไปตาม ไปตามก็คือทำตาม ไปตามก็คือทำตามเพราะฉะนั้นจงพยายาม ฝึกฝนอบรม กายวาจาใจให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมของพระพุทธเจ้าทุกคนทุกคนให้สำรวจตรวจตาตนเองรักษาตนเอง รักษากายตนเองรักษาวาจาตนเองรักษาจิตใจตนเอง ให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมแล้วก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ต่อแต่นี้ไปตั้งใจรับพร รับพรเสร็จแล้วก็ ให้มีคนตัก ข้าวใส่ ถ้วยนิดๆถ้วยเล็กๆมีช้อนด้วย ใส่บาตรก็อย่าใส่เยอะ อยากให้พระสงฆ์ได้ฉันก็คือใส่นิดหน่อย ถ้าใส่เยอะๆแล้วก็เทออก นะนี่ประโยชน์อะไรที่นี่ ความหมายของพระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตเอาพอฉันก็อย่างนี้นะ หลักธรรมจริงๆก็คือพระพุทธเจ้าให้เอาพอฉันเท่านั้น ทีนี้ก็อนุโลมไม่เพิ่มเข้าเพิ่มเข้าใครมีทัพพีใหญ่ก็ตักใส่ใหญ่แป๊บเดียวก็ถ่ายออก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 ยิ่งงานใหญ่ๆยุ่ง มั่วกันอยู่อย่างนั้น ถ้าใส่นิดหน่อยนิดหน่อยก็พอเป็น <coughs> ให้พระสงฆ์ได้ฉันนั่นจะได้บุญ ยะถาวาริวาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยาธามณิโชติราโส ยาธา ติโย เววัจจันตุสัพพโล โก เวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย เอกายโยโกภวะ ภิวันตนาเส เรสเนจังโว ทาปจายโน จัต โร ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภารังอายุโนปลันโนติโล วันนาโดปฏิปานโด สุงอาจารย์ตเมตาเมสุขังโสติกัจจติ อายุงนาตวาปรังวันนาโสกันจาปฏิปานโด นิกายโยยาสว่างโหเต อาตุปวัสสติเตววะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สามมุทานุภาเวนะ โสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สาวะธัมมานุภาเวนะสันดาโสเทภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการัง ตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสเท ภาวันตุเต